เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากมีปริมาณน้ำกักเก็บสูงสุดในรอบ 14 ปีนะคะ เหลืออีกไม่ถึงเมตรครึ่งก็จะเต็มความจุแล้วค่ะ ซึ่งถือว่ามีสถิติน้ำเยอะที่สุดนับตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี 54 สาเหตุเป็นเพราะว่าปีนี้ประเทศไทยเจอพายุมากถึง 6 ลูกค่ะ
สทนช.เปิดเผยข้อมูลสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เมื่อวานนี้ 4 พฤศจิกายน พบว่าเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากมีปริมาณน้ำกักเก็บมากถึง 13,035 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ97% ซึ่งถือว่าทุบสถิติในรอบ 14 ปี นับตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่ปี 2554 เหลืออีกประมาณ 1 เมตร 30 เซนติเมตร ระดับน้ำก็จะเต็มขีดความสามารถของเขื่อนค่ะ ซึ่งด้านสทนช.เปิดเผยนะคะว่าเนื่องจากปีนี้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุถึง 6 ลูก ได้แก่วิภา คาจิกิ หนองฟ้า ตาปะ รากาซา และบัวลอย ทำให้มีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จำนวนมาก ส่งผลให้ปีนี้ต้นฤดูแล้ง แหล่งน้ำทั้งประเทศมีปริมาณน้ำรวมกว่า 70,000 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น88% ของความจุเก็บกักและจากอิทธิพลของพายุคัลแมกีที่จะทำให้ไทยมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ 6-9 พฤศจิกายนนี้ ก็คาดว่าเสี่ยงทีเดียวค่ะที่จะทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลมีโอกาสเสี่ยงล้น ล่าสุดเลยมีมติปรับแผนการระบายน้ำของเขื่อนภูมิพล เพิ่มการระบายน้ำแบบขั้นบันไดวัน